สวัสดีครับพบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับใน Minecraft วันนี้มาแปลกใหม่มากวันนี้เราอยู่กันที่ Leo Cat City เอออันนี้คือเมืองที่พี่เปิดขึ้นมานะครับเออเมืองใหม่นะครับโอ้โหสำหรับใครนะครับที่เป็นคอ Minecraft นะครับหรือว่าเล่นทั้ง Roblox นะครับหรือว่า Minecraft ทั้งสองอย่างเลยนะครับเป็นชุมชนตัวเหลี่ยมนะครับก็สามารถนะครับเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เซิร์ฟนะครับเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นั่นเองโดยวันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ เอฟ ซี ของเราเช่นเคยเหมือนเดิมเลยนะครับจะไปไหนมาไหนนะครับจะไปเหลี่ยมที่ไหนนะครับก็ยังติดตามตัวพี่ไปตลอดนะครับเหมือนกับวิญญาณนะครับอันนี้นะครับวันนี้เราจะไม่ได้พาน้องๆไปทำอะไรนะเพราะวันนี้น้องๆเขาทำมากันถึงเกือบจะที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาทัวร์เมือง Leo Cat City กันนะครับว่าเมืองเราเนี่ยทำมาแล้วสองวันมีอะไรนะครับใหม่หรือว่ามีอะไรผุดขึ้นมาบ้างนะครับและยังย้ำอยู่นะสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดใจคลิปนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับตอนนี้เริ่มมั่วแล้ว เอฟ ซี เริ่มมั่วแล้วนะครับโอเคเริ่มเดินมั่วกันแล้วโอเคนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเราจะไปทัวร์เมือง Leo Cat City กันเลยว่าใน Leo Cat City เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับไปกันเลย Let's go อย่ามาสีพี่อย่าเด้าพี่ขอร้องโอ้ยคันกีหมดแล้วค่ะออกไปค่ะออกไปออกไปโอ้ตายแล้วสกง skin ก็ไม่เห็นอุบาทมากไปดูกันเลยมาเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงกลางกันเลยนะครับนี่เลยพอเข้ามาในเมืองนะครับเราจะเกิดตรงนี้ในตรงนี้ใช่ไหมวะตรงนู้นสินี่เราจะเกิดนะครับหน้าบ่อน้ำนะครับธรรมเนียมของเรานะครับคือเดินลงน้ำไปเลยเกิดมานะครับให้เดินลงน้ำไปนะครับแล้วก็จะเจอกับแอ็กซ์ลอโตนะครับว่ายอยู่ตรงด้านนี้นะครับอุ้ยน่ารักฟุ้งฟิงนี่เราก็เดินขึ้นมานะครับโดยเข้าไปในเมืองนะครับให้เดินขึ้นไปด้านบนเลยเราจะมีเมืองให้เลือกนะครับทั้งหมดสามเมืองนั่นเองนะครับเป็นเมืองเริ่มต้นของเรานะครับนี่เลยอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนนะครับเราจะมารีวิวทั้งสามเมืองกันว่าเป็นยังไงบ้างน่าอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้จะเป็นธงประเทศนะนี่ที่รูปพระจันทร์อันนี้นะครับนี่ให้เครดิตป้าขมนะครับ หกเค เลยทีเดียวตรงนี้เข้ามานะครับนี่เราก็จะเจอแผนที่นะแผนที่นี่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับแผนที่ยังไม่ได้รับอัปเดตปัจจุบันเนาะปัจจุบันนี้มีอะไรมากมายแล้วเนาะอันนี้ทำมาตั้งแต่ตอนที่แบบเพิ่งสร้างอันนี้ครั้งแรกเลยแผนที่ก็มาเลยนะครับเดี๋ยวรอหนึ่งอาทิตย์นะครับแผนที่ก็จะอัปเดตนั่นเองอุ้ยตื่นเต้นไม่ไหวดอกอะไรวะนะดอกทานตะวันนะครับเข้าไปด้านในนะครับนี่เลยเราก็จะเจอกับสภากลางนั่นเองนะครับโดยในนี้นะครับก็จะมีห้องของแต่ละประเทศนะครับอยู่ในนี้นั่นเองนี่เลยตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เกิดแรกๆนะครับยังไม่รู้ว่าค่าเงินของเราเป็นยังไงนะครับนี่เราจะมีในส่วนของ เอ็น พี ซี นะครับมาแจ้งบอกเลยว่าค่าเงินของที่นี่นะครับใช้อะไรแลกอะไรกันบ้างเช่นนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเนี่ยหนึ่ง Emerald เท่ากับกี่เพชรนะครับอย่างเช่นเซิร์ฟเรานะครับหนึ่ง Emerald จะเท่ากับสิบเพชรสิบทองนะครับก็จะเท่ากับหนึ่งเพชรอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเป็นค่าเงินย่อยๆเป็นละเอียดแบบเป็นตะปุ่มเป็นตะป่ำอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเดินเข้ามาด้านในเลยนะครับจะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้ยืนตลอดเวลานะครับซึ่งเซิร์ฟเราเปิดตลอดเวลานะเข้าลิงก์ด้านล่างเลยแล้วอย่าลืมใส่ให้ถูกด้วยนะครับเล่นได้ทั้ง Java และ Bedrock เลยนะครับเล่นได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับนี่ภายในเมืองเรานะครับก็จะมีธงอยู่ทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับสามประเทศของเรานะครับสามอาณาจักรนี่อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้เป็นอาณาจักรกองโจรเขากำลังจะ มาอยู่กับเราในอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเขาจะมาอยู่กับเราหรือเปล่ารอดูรอดูเลยเข้ามาฝั่งนี้นะครับนี่เลยในส่วนของฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องประชุมนั่นเองเวลาเขามีประชุมกันนะครับเขาจะมาประชุมกันที่ห้องนี้อันนี้รีวิวแบบคร่าวๆแล้วกันให้เข้ามาดูใน Leo Cat กันเองแล้วกันเนื้อ chandelier อลังการมากอันนี้ใช้เวลาทำประมาณแปดวันนะครับเวอร์เวอร์เซิร์ฟเพิ่งเปิดมาสองวันวิใครบินมานะบินล่องบินลอยเข้ามาด้านในนะครับนี่เลยก็จะเจอกับห้องของแต่ละประเทศนะครับก็คือสามารถเดินมาข้างบนได้เลยนะมาเลือกประเทศนะครับก็จะเมืองมีเมืองนี้เลยเทอริฟานี้โอ้โหเข้ายากเข้าเย็นเข้าไปด้านในนะครับประตูเปิดอัตโนมัติแล้วนะครับนี่ปึ๊บนี่ก็จะเจอกับนะครับเจ้าของประเทศนั่งอยู่ตรงด้านนี้นี่แบบนี้เลย skin ไม่โหลดนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับของฟรีก็เข้าได้นะครับก็คือ Minecraft เถื่อนก็สามารถเข้าได้มันจึงไม่โหลด skin ของบางคนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรต่อการเล่นนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาเล่น roleplay นะครับก็สามารถเข้ามาได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมืองเทอริฟานะครับซึ่งเทอริฟาเนี่ยจะเป็นเมืองนะครับซึ่งมีความเป็นสไตล์ญี่ปุ่นค่อนข้างสูงนั่นเองเอออันนี้ก็ยังเป็นน่าจะเป็นบ้านของเมืองกองโจรในอนาคตอันนี้ยังไม่ได้เข้ามาต่อเติมนะครับไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนี่มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับในฝั่งนี้ก็จะเป็นเมืองอะไรนี่ภูนะครับชวาลัยอะไรนี่ชวาลัยยพัฒน์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับชื่ออลังการงานสร้างมากเข้ามาด้านในนะครับก็จะเจอกับห้องที่มีความแบบเออแต่งในสไตล์นะครับยุคโบราณนิดนึงเออสวยงามนะเป็นแบบสไตล์ไม้นั่นเองสำหรับใครที่ชอบเมืองนะครับแบบอยู่แบบอัตคัดอดสูนะครับก็เชิญนี่เลยนะครับชวาลัยนั่นเองรู้จะรออนาคตก็อาจจะพัฒนาก็ได้อย่าไปบูลลี่เมืองเขาเยอะนะครับเข้ามาสู่เมืองนี้กันบ้างอันนี้เมืองอะไรติดป้ายหรือเปล่าเดี๋ยวขออ่านป้ายแป๊บชื่อว่าเมืองหงขาวนะครับอู้ชื่อเหมือนเบียร์เลยเนาะเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็จะไปดูด้านในกันบ้างด้านในก็จะมีความขาวตกแต่งแบบ clean clean นะครับสะอาดหูสะอาดตามากอันนี้เป็นส่วนแค่ห้องสภานะเว้ยซึ่งแต่ละห้องนะครับก็จะแต่งตกแต่งตามเมืองนั่นแหละเช่นเมืองนี้มาในสไตล์ญี่ปุ่นก็จะมาในรูปแบบของญี่ปุ่นเมืองนี้มาในสไตล์ของความอัตคัดก็จะมาในความของอัตคัดนั่นเองส่วนเมืองไหนมาแบบมินิมอลนะครับสีขาวสดใสก็จะมาในรูปแบบของสีขาวสดใสนั่นเองรอบนี้เราไม่แอปเดินแล้วนะครับเราจะบินบ้างดีกว่ามาไปดูของศาลส่วนกลางกันบ้างนะครับนี่เลยส่วนกลางก็จะอยู่ตรงส่วนนี้หมดเลยนะครับเกาะกลางตรงนี้ก็จะเป็นของส่วนกลางทั้งหมดเลยนั่นเองอันนี้ก็ไม่รีวิวเยอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็ทุกคนก็ได้พบได้เจอกันอยู่แล้วเพราะมันเดินเข้าไปได้นะครับส่วนส่วนอื่นนี้ต้องให้เจ้าของเมืองเขาอนุมัตินั่นเองนี่ก็จะมีศาลเมืองนะครับนี่อันนี้จะเป็นศาลเมืองอ่าโอเคดูแค่นี้พอเพราะว่าจะให้กดเข้าสู่เซิร์ฟ Leo Cat เองนั่นเองเออ Leo Cat City ของเรานะครับไปดูที่เมืองแรกเลยนะครับว่าเมืองแรกเนี่ยชื่อว่าเทอริวามันจะออกมาเป็นแบบไหนครับเดี๋ยวเราแอปเดินสักนิดนึงแล้วกันมาแล้วโอ้โหอลังการมากก็คืออยู่ด้านหน้าสะพานเลยนะเมืองนี้อยู่ด้านหน้าสะพานเลยนะครับโดยวิธีการแบ่งประเทศเรานะเราจะแบ่งออกแบบรอบรอบๆของเกาะกลางนะครับให้ออกไปตามจุดต่างๆนั่นเองนี่เข้าสู่เมืองกันแล้วก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับนี่เข้ามาก็จะมีพนักงานต้อนรับอุ้ยมีธงอลังการมากอันนี้จะเป็นธงประจำเมืองของเขานั่นเองเข้ามาโอ้โหล็อบบี้อลังการน้ำใสไหลเย็นเวอร์โอ้โห แล้วทำไมตรงนี้เขาไม่ทำบันไดให้เราด้วยเราต้องกระโดดขึ้นเองด้วยเข้ามานะครับโอ้โหอลังการมากเดี๋ยวขอบินดูนะครับนี่โอ้โหอลังการประตูซุ้มสุดอลังการนะครับแบบเราขึ้นไปด้านบนกันบ้างสิหุยแบบเฮ้ยมันดูเป็นญี่ปุ่นเนาะกลิ่นอายของประเทศญี่ปุ่นนี่ครับตอนนี้กำลังแบบครุกรุ่นมากไฟไหม้หรือเปล่าที่จริงตรงนั้นน่ะเอาไม่ใช่เข้ามานะครับอันนี้ร้านอะไรอ่ะโอ้โหสวยงามมากอันนี้จะเป็นร้านราเมงนะครับเหมือนร้านอาหงอาหารนั่นเองโอ้โหสวยงามเลยนะมีเก้าองเก้าอี้นะครับโอ้โหมันหลุดมาต่างโลกเลยเนาะมาดูของส่วนนี้นะครับอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นร้านอะไรเหมือนจะเป็นร้านเชเป็นร้านอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นร้านเชโอ้เป็นร้านราเมงมังด้วยนะใช้คำว่ามังมาอ๋ออ๋อร้านราเมงนะครับเจ้าของเมืองอยากจะพาทัวร์ไหมมาเดี๋ยวจะเปิดไมค์ให้เจ้าของเมืองนะครับพาทัวร์นั่นเองมาเชิญเลยครับเจ้าของเมืองพาทัวร์ได้เลยไหนครับนำไปเลยครับโซนปิกนิกอยู่ตรงใสเนาะวิใครเข้ามาทุบโอ้โหทำต่อหน้าเลยก่อสร้างให้เห็นนะครับมีความโปร่งใสเมืองนี้ก่อสร้างให้เห็นเลยนี่สภาพจริงๆก็ไม่ใช่ไม่ใช่เข้ามาในวันนี้ก็จะมีโซนปิกนิกอุ้ยน่ารักไอ้ก็นั่งปิกนิกกันได้พวกเราก็เหมือนนั่งยองๆนะครับตรงนี้ก็สามารถขี้แบบ outdoor นี่เองนะครับอ่าโอ้โหคนดูกูขี้เต็มเลยพระเจ้าช่วยไปตรงนู้นต่อใช่ไหมครับโอ้โหต้องตรอด้วยนะไม่ใช่ต่อนะตรอเข้าไปอุ้ยจุดนี้อลังการมากเปิดมามีดอกบัวด้วยโอ้ศาลาพ่อปู่นะครับสุดอลังการเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอขึ้นไปดูหน่อยนะขอขึ้นไปดูหน่อยโอ้สำหรับบ้านเมืองนี้นะครับชื่อว่าเทอริฟาใช่ไหมอันนี้อะไรเนี่ยเทอริฟาครับอันนี้อะไรเขาไม่มาลบ อันนี้อะไรอันนี้มันเสาไฟเมืองไหนครับเนี่ยอืมหงขาวลุกล้ำสิทธิเขตเขตปกครองนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเสาไฟมาโผล่อยู่กลางแม่น้ำเลย <laughs> อ่ามาดูในเมืองแล้วกันดูในเมืองเนี่ยในเมืองไม่ได้อะไรสวยๆทั้งนั้นโอ้โหรายละเอียดเมืองนี้ก็คือสุดยอดโอ้โหเป็นร้านโมจิโบราณนะครับอุ้ยนี่ไงนี่มีอันนี้คนนี้ด้วยอันนี้เป็นนะครับในส่วนของ เอ็น พี ซี นั่นเองของร้านนี้นะครับสวยงามแต่งตัวน่ารักเลยโอ้มีห้องพักอยู่ด้านบนนะครับห้องพักลองลนเข้าไปทัวร์ห้องพักนะครับว่าสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะเมืองเนี้ยขึ้นไปดูด้านบนหน่อยนะครับอุ้ยก็จะมีในส่วนของห้องนงห้องนอนนะครับนี่เลยน่ารักฟุ้งฟิงนะครับนี่ก็เป็นห้องนอนคู่รักเนาะแบบนอนข้างๆกันแบบทะเลาะกันไงก็เลยนอนห่างแยกเตียงกันนอนไง <laughs> ทะเลาะกันระหว่างเที่ยวญี่ปุ่นนะครับโอ้ตรงนี้จะเป็นที่พักอาศัยของประชากรอุ้ยรายละเอียดเมืองเขาสวยนะอันนี้อะไรล่ะครับอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหตรงนี้ยังไม่มีทางไปเลยนะเนี่ยโอ้เป็นพิพิธภัณฑ์เข้ามาประตูตรงด้านไหนครับนึกนึกว่าเข้าตรงกลางมาตั้งแต่แรกอ๋อเข้าข้างๆเนาะอุ้ยโอ้ อดีตต้นไม้นี่ปลูกมาพันสี่ร้อยปีแล้วใช่ไหม อ๋อเอาตายแล้วใครพูดแทรกด้วยเมื่อกี้บ้านวางขายอะไรครับอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเย็นเย็นเย็นยังไม่ถึงคิวนะครับอ่าโอเคขอขอดูแบบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันละเอียดไปนะครับเดี๋ยวคลิปชาวแปดวันนะครับ <laughs> มาดูโซนนี้กันบ้างอ่าตรงนี้กำลังจะกลายเป็นโบสถ์ในอนาคตนะครับคนงานกำลังทำงานยันดึกยันดื่นเลยนะครับอู้ช่วยปรับกำลังเช้าเช้าไว้หน่อยนะครับมืดมากเลยตอนนี้มืดตึ๊บเลยนะครับมองไม่เห็นเพื่อนแล้วนะครับอู้นี่ตัวอะไรเนี่ยเอาไม่ใช่โอ้โหอันนี้กำลังสร้างโบสถ์นั่นเองเฮ้ยรอเลยรอดูความสวยงามนะครับอันนี้บ้านสีชมพูด้วยไปไปดูเมืองข้างบนเฮ้ยมันมีอีกที่นึงเมืองนี้นะครับจะมีจุดพิเศษก็คือมีกองโจรอยู่บนภูเขานะ <laughs> มันพิเศษยังไงวะเนี่ยมันมีกองโจรอยู่บนภูเขาด้วยขึ้นมานะครับก็จะเจอกับเหล่ากองโจรนะครับแต่กองโจรไม่อยู่วันนี้กองโจรพักร้อนนั่นเอง <laughs> กองโจรไม่อยู่โอเคไม่เป็นไรมันเป็นเป็นกองโจรแล้วกันนะครับสำหรับใครอยากจะอยู่กองกับจองจงอะไรทุกคนเลยกองโจรเนอะพูดแบบนี้ไปมั่วไปเรื่อยแล้วสำหรับใครอยากอยู่กับกองโจรนะครับก็ตรงนั้นเลยนี่โหนี่เมืองหงขาวต้องเดินไหมพี่ต้องเดินในเมืองหงขาวเนี่ยต้องเดินเนาะโอ้โหอลังการอลังการมากอันนี้ต่อกับสะพานนะครับก็จะมาในส่วนของข้างๆเข้ามานะครับโอ้โห สวยงามมากสวัสดีครับนี่อันนี้จะเป็นเจ้าของเมืองเดินเข้ามาเลยโอ้โห สวยงามอย่าลืมไปลบตรงนู้นด้วยนะครับอายเขา <laughs> ไปลบด้วยนะเข้ามานะครับเราก็จะเจอกับความสวยงามของเมืองหงขาวอุ้ยชอบป้ายนะป้ายค่อนข้างค่อนข้างทำดีเลยเพราะเป็นตัวภาษาไทยที่แบบว่าดูดีเออทำสวยทำสวยนะไม่ได้ทำเล่นๆนะเนี่ยเมืองเนี้ยเขาทำของเขาดีนะไหนลองขึ้นไปด้านบนหน่อยโอ้โห อันนี้คืออะไรครับหนูจะทำสนามกอล์ฟเหรอลูกหรืออะไร อันนี้น่าจะเป็นสวนสาธารณะหรือว่าเหมือนจะเป็นบ้านเรือนในอนาคตนะครับนี่ก็ยังไม่แน่ไม่นอนเนาะเข้ามาตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นสถานีบขสของเขานะครับตอนนี้ก็เหมือนจะยังก่อสร้างทางรถไฟไม่เสร็จด้วยเดี๋ยวเรารอดูรอชมกันเลยนะครับในส่วนของด้านนี้โอ้โหตรงนี้แบบบ้านเมืองนี้เขาจะมาในช่วงแบบว่ามีแนวแบบยังไงมีความสวยงามในรูปแบบของแบบ modern modern หน่อยขาวๆ clean clean นะครับสำหรับใครอยากจะมาช่วยทำเมืองนี้นะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งรหัสเซิร์ฟของ Java แล้วก็ส่วนของ Base Lock นะครับเอาไว้ด้านล่างให้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะอุ้ยเหล่านกแก้วโอ้โหบินได้สวยงามน่ารักไปะเราไปดูเมืองสุดท้ายเลยนะครับทุกคนลุ้นและว่าเมืองสุดท้ายเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับและเมืองสุดท้ายของเรานั่นก็คือเมืองชวาลัยอะไรสักอย่างหนึ่งเขาชื่ออย่างไรชวาลัยชวาลุยอะไรอย่างนี้แหละชวาลึงหรือเปล่าโอ้ยเราต้องไปเริ่มตั้งแต่ทางเข้าเริ่มตั้งแต่ทางเข้านะครับเริ่มตั้งแต่ทางเข้าเข้าไปเลยด้านในโอ้โห เป็นอุโมงค์น้ำนะครับด้านนอกก็คือจะมีซอมบี้มากัดกูตอนไหนก็ไม่รู้เข้าไปด้านในหน่อยนะครับไป let's go let's go เราจะไม่บูลลี่เมืองใครนะครับทุกคนทุกเมืองสวยทุกเมืองดีนี่ครับเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเหมือนทำไม่เสร็จเลยเอาอะไรมาแปะเอาไว้เข้าไปด้านในบ้างโอ้โห มีลิฟต์อันนี้มีลิฟต์นะอันนี้แบบมีความแบบมีลิฟต์โอ้เข้าผิดลิฟต์ครับอันนี้ลิฟต์ลงอันนี้ลิฟต์ขึ้นเข้าไปปุ๊บเราก็จะพุ่งขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับอืมเอามาอันนี้บ้านน้องไฟไหม้หรืออะไรโอ้บ้านนี้นะครับเขาก็จะมีความแบบเรียบง่ายสำหรับบุคคลเริ่มต้นนะครับอยากอยู่แบบ Minecraft แบบคลาสสิกนะครับก็สามารถมาอยู่ที่เมืองนี้ได้ก็จะมีด้วยกันให้เลือกนะครับทั้งหมดสี่ซอยนั่นเองก็จะมีซอยหนึ่ง สองนะครับสามและสี่ก็จะมีโรงพยาบาลร้านอาหารครบถ้วนเลยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านนั่นเองเนาะเป็นบ้านตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับนี่เลยเป็นร้านอาหารแบบมินิมอลนะครับเข้ามาฝั่งนี้กันบ้างก็จะมีความเป็นอะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่าร้านอะไรจริงๆอ่ะมันเป็นธนาคารหรือเปล่าอุ้ยแต่สวยนะทำดีอยู่นะทำดีอยู่โอเคครับและนี่นะครับก็คือเมืองของเรานั่นเองกับ Leo Cat City ใน Minecraft นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับในช่วงปิดเทอมแบบไม่มีอะไรจะทำจริงๆแล้วชีวิตมันว่างเปล่ามากนะครับก็สามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้ใน เซิร์ฟ Minecraft Leo Cat City นะครับซึ่งสามารถเข้าได้ทั้งโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์เลยไม่ต้องกลัวนะครับพวกเราเตรียมพร้อมสำหรับพวกท่านเอาไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง และสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันประมาณนี้ครับสักวันหนึ่งพี่อยากจะใส่มากเลยกับ skin นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ